พันตำรวจโทประเจนธรรมวงศรี เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2502 เริ่มปฏิบัติหน้าที่ครูตำรวจตระเวนชายแดน เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตาเอ็ม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชำปะโต อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ วันวานร่วมฟันฝ่า วันข้างหน้ายิ่งผูกพัน ว่าที่พันตรีอนุสิทธิ์เอกยิวรัม อดีตผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโอทะลัน นายยุทธภูภูผา ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านออดราชสามัคคี นายกมลกางโสภา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโอทะลัน เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2501 ความภูมิใจ ทำงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจจริง ความสำเร็จของงานคือเป้าหมาย คติพจน์ โลกนี้ไม่มีให้แบก แต่ทำอะไรทำจริง นายวินัยเชิดแสง ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโอทะลัน เกิดเมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2502 ความภูมิใจได้นำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมา ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ คติพจน์ ทำเต็มกำลังความสามารถ ฉลาดเรียนรู้ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นายดิเรกชื่อเพราะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอาโพน เกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2502 ความภูมิใจ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทย ชั้น 2 ชั้น 3 และชั้น 4 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือก ชั้น 2 และชั้น 4 และเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา 5 ธันวาคม 2552 นางสุวิมลสว่างโคกรวด ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสะเดา เกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2502 ความภูมิใจ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอนมารยาทไทยของนักเรียน ช่วงชั้นที่ 1 และช่วงชั้นที่ 2 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีพุทธศักราช 2560 และปีพุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลครูดีศรีบัวเชษฐ์ กิจกรรมวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2561 นายชาวนะวงศ์วิเศษ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสะเดา เกิดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2502 ความภูมิใจ เห็นศิษย์ประสบความสำเร็จ คติพจน์ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นางดวงหทัยแผ่นทอง ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสน เกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2502 ความภูมิใจ ได้รับใช้ชาติ ได้เป็นข้าของแผ่นดิน และเป็นความภาคภูมิใจของบิดามารดาเป็นอย่างมาก ภูมิใจได้อบรมสั่งสอนให้เด็กๆมีความรู้ และโตขึ้นเป็นคนดีของสังคม คติพจน์ ซื่อสัตย์มีคุณธรรมนำความสำเร็จ นางอำนวยมาตรรักษา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลบัวเชษบ้านระมาดค้อ เกิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2502 ความภูมิใจ มุ่งมั่นและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ไม่เบียดเบียนเวลาราชการ เสียสละและทุ่มเทเพื่อลูกๆ คติพจน์ มุ่งมั่นทุ่มเท ปฏิบัติหน้าที่อยู่เต็มความสามารถ นางอนงนิดเหนือแก้วงาม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกลาโหมราชเสนา2 เกิดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2502 ความภูมิใจ ได้นำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมา ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ คติพจน์ ทำเต็มกำลังความสามารถ ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นายภูมิหวังสม ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโอทลัน เกิดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2504 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 รวมอายุราชการ 36 ปี คติประจำใจ ความดีแท้ก่อให้เกิดความงอกงาม นางบุญทการหวังสม ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านโอทลัน เกิดเมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2505 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 รวมอายุราชการ 36 ปี คติประจำใจ การเป็นผู้ให้สิ่งที่ถูกต้อง ก่อเกิดความสุขที่ยั่งยืน นายสุระแสนแก้ว ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโชค นางกฤษณา อำพันแสง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลบัวเชดบ้านระมาดค้อ เขาเปรียบครูดุจแสงทองส่องสว่าง ให้เห็นทางกว้างใหญ่ไม่ถลำ ความเป็นครูเพียบพร้อมรักน้อมนำ สร้างสุขล้ำเสกสรรภูมิปัญญา เขาเปรียบครูดุจเรือเพื่อส่งข้าม ฝ่าแม่น้ำจ้ำพายด้วยใจกล้า หวังเพียงศิษย์คิดดีมีวิชา รู้รักษาตัวรอดอย่างปลอดภัย ครูจึงเป็นวิศวกรละครสร้าง ก่อโลกกว้างวางทุกสิ่งอย่างยิ่งใหญ่ ให้คนมีชีวิตมีจิตใจ กล่อมโลกให้หายสะบั้นวิสัญญี